อันนี้อะไรเนี่ยใส่ชุดอะไรเนี่ย
อื้อหือ
ใส่ชุดอะไรจะบอก FC ยี่ครับ
จีสติงงานเนี่ยมึงอะ
จีสติง bodysuit นะฮะ bodysuit แมวก็มีนะโอ้โหตายแล้ว
สูตรอะไรสูตรเตี๋ยวอย่างเดียว
สูตรเสียวเสียวตูดอย่างเดียวอะ งับ งับอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวจูดเดี๋ยว
เสียวจูดงับ เฮ้ยพนักงานขายคนใหม่นี่ก็แต่งตัวเริ่มมีนั้นนะมี taste นะ
เป็นคนมี taste นะ
คนมี taste อ่ะ
เก่งวะ
พนักงานขายคนใหม่อ่ะใครไม่กินกูกินอ่ะครับ
ใครกินไม่หมดกู
งับ <laughs> ลงได้ไหมจะกิ้งลงมานะงับเอาหนึ่งสองตั้ม หัวจะหกเขมร ครับโอ้โหพี่จำปาเขาไม่อยู่แล้ว เด็กมันดื้อว่ะ เด็กมันจะเล่นอย่างเดียวอ่ะตายต้องจับขังกรงอ่ะเล่นมากเกินอ่ะ ลักกี้ ลักกี้เอ้ย เอองับอย่างเดียวเนาะเนี่ยขึ้นมาดูพี่เขานี่มา ลักกี้ครับไปไหนลูกมันขี้เยี่ยวได้ไหมในชุดเนี้ย เบิ่นตูดอยู่นะตูดมันเบิ่นอยู่นะขี้ได้นะ งับ <laughs> โอ้หล่อว่ะ หล่อก็ลังก็ลักกี้นี่แหละกัดลังกูเละหมดเลยวันๆอ่ะ บุญเต้านี่ปวดหัวหมดอ่ะบุญเต้าก็ไม่ฝาดเนี่ยไม่ฝาดเนี่ย ครับ อ่ะ กินอะไรครับไหนโชว์ bodysuit สิ โชว์ bodysuit เขาที่ อายกตูดหน่อย bodysuit ยกตูดหน่อย อ่าฮะ ยันดีๆ
ยันวอยุนอย่างเดียว
ยันให้ดีๆ
โอ้โหสภาพ
<laughs>